บทที่ 1268 สวีชิงมีสีหน้าสงบไม่สนใจนกแก้ว แต่หันไปทางรัชทายาทเอ่ยถามอย่างนอบน้อม รุ่นพี่ครับ เรื่องเบื้องลึกของจันทราแดงที่ท่านบอกว่าเกี่ยวข้องกับฉันนั้นไม่ทราบว่าคืออะไรกันแน่ครับ รัชทายาทมองนกแก้วแวบหนึ่ง หัวเราะพลางลูบตัวมันเบื้องบนไม่นานดวงตาก็ฉายแววแปลกประหลาด หันมามองสวีชิง นี่คือไม้ตายที่อาจารย์เตรียมไว้ให้ฉัน เป็นพิษคำสาปของเทพเจ้าชนิดหนึ่ง สวีชิงรู้ว่าสายตาของรัชทายาทหมายถึงอะไร จึงอธิบายสั้นๆ รัชทายาทได้ยินดังนั้นก็ยิ้มอย่างมีเลศนัย รูปลักษณ์ที่เขาแปลงมาดูอ่อนโยน เมื่อรวมกับรอยยิ้มนี้ดูเหมือนผู้ใหญ่ที่มองลูกหลานในบ้าน สวีชิงยิ่งแสดงท่าทางนอบน้อมมากขึ้น ผ่านไปครู่ใหญ่เสียงแหบพร่าของรัชทายาทก็ดังก้องภายในดวงอาทิตย์ เจ้าเคยบอกข้าว่าจันทราแดงคือศัตรูร่วมกันของพวกเรา ข้าไม่รู้ว่าอาจารย์ของเจ้ามีแผนการอะไร แต่ไม่ว่าจะอย่างไร หากต้องการจัดการกับจันทราแดง เจ้าต้องจัดการกับวิหารจันทราแดงให้ได้เสียก่อน ครั้งล่าสุดที่ข้าไปที่วิหารจันทราแดง นอกจากเหตุผลส่วนตัวและแผนการของข้าแล้ว ข้ายังเตรียมจะสืบดูเบื้องลึกที่จันทราแดงทิ้งไว้ให้วิหารด้วย รัชทายาทจ้องมองสวีชิง หนิงเหยียนและอู่เจี้ยนวูต่างเงี่ยหูฟัง ส่วนหัวหน้านั้นขยิบตาแวบหนึ่ง ข้าเคยบอกเจ้าแล้วแม้ในตอนนั้นอิทธิพลของวิถีสวรรค์จะทำให้เจ้าได้ยินไม่ถนัดนัก แต่เจ้าน่าจะจำได้ว่าข้าเคยบอกเจ้าว่า ก่อนที่จันทราแดงจะบรรลุเป็นเทพ เคยถูกท่านพ่อของข้าสังหารมาแล้ว ครั้งหนึ่ง ทันทีที่รัชทายาทกล่าวจบนอกจากหัวหน้าและสวีชิงแล้ว ทุกคนที่อยู่ที่นี่ต่างพากันใจสั่นสะท้าน สีหน้าเปลี่ยนไปอย่างรุนแรงและหวาดกลัวตามสัญชาตญาณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลี่โยเฟย ในฐานะคนท้องถิ่นเมื่อได้ยินข้อมูลที่สะเทือนโลก เช่นนี้ สมองของเขาก็ส่งเสียงตูมตามขึ้นมาทันที และเบื้องลึกที่จันทราแดงทิ้งไว้ให้วิหาร ก็คือคราบผิวหนังที่ทิ้งไว้ตอนที่เปลี่ยนจากปุถุชนสู่เทพเจ้าในตอนนั้นนั่นเอง ภายในนั้นบรรจุพลังดั้งเดิมของจันทราแดงไว้อย่างเข้มข้น มันคือแกนกลางของวิหารจันทราแดง ตราบใดที่มีมันอยู่ วิหารก็จะไม่ถูกทำลาย เพราะคนนอกที่เข้าใกล้จะถูกกลืนกิน สูญเสียตัวตน และกลายเป็นสาวกของจันทราแดง แม้แต่ผู้บำเพ็ญในวิหารก็ไม่กล้าแตะต้อง ได้แต่กราบไหว้บูชาไว้เท่านั้น แม้จะเป็นบุตรเทพก็ยังต้องขออนุญาตจากจันทราแดง และได้รับความยินยอมก่อน จึงจะใช้ได้ แต่จันทราแดงหลับไหลอยู่ไม่สามารถตอบรับได้ จะมีก็เพียงเจ้า ที่อาจจะทำได้ รัชทายาทมีสายตาล้ำลึกเอ่ยปากเสียงเบา สวีชิงครุ่นคิดส่วนหัวหน้าที่อยู่ข้างๆเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย และรัชทายาทก็ไม่ได้เอ่ยอะไรอีก เวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่าแม้จะเริ่มชินกับการมีรัชทายาทอยู่ข้างกายแล้ว แต่อู่เจี้ยนหวูหนิงเหยียน และหลี่โยเฟยก็ยังคงเกรงและไม่กล้าผ่อนคลาย มีเพียงนกแก้วเท่านั้น หลังจากที่รัชทายาทสะบัดมือสยบพิษให้ มันก็กลับมาฮึกเหิมและวางอำนาจบาตรใหญ่เหมือนเดิม แต่สำหรับสวีชิงนั้นเห็นได้ชัดว่ามันกลัวจนหัวหดไปแล้ว แต่สำหรับคนอื่นๆ มันกลับไม่จำอดีตเลย ยังคงชี้นิ้วสั่งโน่นสั่งนี่จนหนิงเหยียนกัดฟันกรอดหลายครั้ง และหัวหน้าก็แอบแสยะยิ้มเย็นๆอยู่เป็นระยะ ทว่าเมื่อมีรัชทายาทอยู่ด้วยก็ไม่สะดวกที่จะลงมือระบายอารมณ์ และนกแก้วก็ไม่โง่เวลาที่รัชทายาทพักผ่อน มันก็จะติดตามไม่ห่างกาย เมื่อเห็นว่าไม่มีโอกาสหัวหน้าจึงบันทึกเรื่องนี้ไว้ในใจ และเริ่มยุ่งกับเรื่องของตนเอง เขามักจะใช้ช่วงเวลาที่รัชทายาทพักผ่อน ต่อหน้าต่อตา สวีชิงหยิบกระจกบานหนึ่งออกมาแล้วมุดเข้าไป ไม่นานนักก็กลับออกมา ทุกครั้งที่เป็นเช่นนี้ เขาจะมองสวีชิงอย่างภูมิใจ หวังจะเห็นความตกตะลึงบนใบหน้าของสวีชิง สวีชิงนิ่งเงียบทุกครั้ง แต่สายตาของหัวหน้าส่งมาบ่อยเกินไป ในที่สุดเขาก็ถอนหายใจในใจ และเอ่ยถามคำถามที่หัวหน้าอยากได้ยิน หัวหน้าหลายวันนี้ท่านทำอะไรอยู่เหรอ หัวหน้าได้ยินดังนั้นก็หัวเราะร่า ในที่สุดเขาก็รอคำพูดนี้มานาน เสี่ยวอาชิงเจ้าอยู่ที่เทือกเขาขู่เซิงมาสักพักแล้ว ฉันไม่เชื่อหรอกว่าเจ้าจะไม่รู้ เจ้าคงจะอึดอัดใจอยู่ละสิ ถึงเพิ่งจะมาถามฉันเอาป่านนี้ ใช่ไหมล่ะ ฮ่าฮ่าเจ้าทายไม่ผิดหรอกที่ฉันเข้าไปก็คือวิหารต่อต้านจันทรานั่นแหละ หัวหน้าตบไหล่สวีชิงทำท่าทางเหมือนเข้าใจดี ฉันเข้าใจนะ เสี่ยวอาชิงเจ้าน่าจะเคยลองที่เทือกเขาขู่เซิงมาแล้วเหมือนกัน แต่ติดอยู่ที่ด่านที่สองใช่ไหมล่ะ ในตัวเจ้ามีอำนาจของจันทราแดงอยู่ เป็นไปไม่ได้เลยที่จะผ่านไปได้ น่าเสียดายนะ ที่เจ้ามองไม่เห็นทัศนียภาพของวิหารต่อต้านจันทรา ฉันจะบอกเจ้าให้ว่าพักนี้ในวิหารต่อต้านจันทราเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นเรื่องหนึ่ง มีปรมาจารย์ด้านโอสถปรากฏตัวขึ้นข้างในนั้น หัวหน้ากระซิบกระซาบกับสวีชิงอย่างมีลับลมคมใน ปรมาจารย์ท่านนั้นไม่มีใครรู้ที่มาที่ไป แต่ฉันจะบอกเจ้าให้ว่าด้วยความพยายามของฉัน ตอนนี้ฉันกับท่านปรมาจารย์เป็นเพื่อนสนิทกันแล้วล่ะ สวีชิงลังเลเขาไม่แน่ใจว่าหัวหน้าหมายถึงตัวเขาเองหรือเปล่า ขณะที่กำลังจะเอ่ยถามหัวหน้าก็เอ่ยคำพูดออกมาด้วยท่าทางหยิ่งยโส เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนวันหลังฉันค่อยเล่าเรื่องราวระหว่างปรมาจารย์กับฉันให้ฟัง เรามาพูดเรื่องสำคัญกันดีกว่าหลายวันนี้ ฉันรับภารกิจในวิหารต่อต้านจันทรามาอย่างหนึ่ง ช่วงนี้เราสามารถแวะไปทำภารกิจให้สำเร็จได้พอดี รางวัลนางงามสุดๆเลยล่ะ อีกอย่างเรามีคุณปู่อยู่ด้วย จะไปกลัวอะไรกัน ฉันถึงได้คอยหาภารกิจทำบ่อยๆในช่วงนี้ไงล่ะ สำหรับนิสัยที่ชอบใช้ทรัพยากรทุกอย่างรอบตัวของหัวหน้านั้น สวีชิงเข้าใจดีและไม่แปลกใจจึงถามไปคำหนึ่ง ภารกิจอะไรเหรอ หัวหน้ากระซิบตอบ มีผู้บำเพ็ญในวิหารต่อต้านจันทราผู้โชคร้ายคนหนึ่ง ฝึกวิชากายาพิษไม่กล้ำกลายอะไรสักอย่าง แต่ผลคือดันติดพิษร้ายแรงตอนนี้อยู่ที่ที่กักตัวฝึกวิชา ขยับตัวไม่ได้มาตั้งนานแล้ว ผู้บำเพ็ญคนนี้คงพยายามทุกวิถีทางแล้วแต่ก็แก้พิษไม่ได้ น่าจะใกล้ตายเต็มทีแล้วล่ะ ถึงยอมเสี่ยงเปิดเผยที่ซ่อนประกาศภารกิจขอความช่วยเหลือในวิหารต่อต้านจันทรา เสียงของหัวหน้าแว่วเข้าหูสวีชิง สวีชิงนิ่งเงียบเขารู้สึกว่าพล็อตเรื่องนี้มันดูคุ้นๆอย่างบอกไม่ถูก เขาจำได้ว่าตอนที่เขาอยู่ในวิหารต่อต้านจันทรา ก็เคยเจอผู้แข็งแกร่งคนหนึ่ง ที่อ้างว่าฝึกวิชากายาพิษไม่กล้ำกลาย ตอนนั้นหลังจากการแลกเปลี่ยนเขายังเตือนอีกฝ่ายตั้งหลายครั้งว่าห้ามกลืนยาทั้งเม็ดลงไปเด็ดขาด หลังจากนั้นอีกฝ่ายก็ไม่ปรากฏตัวออกมาอีกเลย ส่วนเขาก็มัวแต่ยุ่งกับการหลอมยาในตัวของลีโยเฟย จึงไม่ได้ไปสนใจ คนเดียวกันเหรอ สวีชิงพึมพำในใจ เจ้านี้คงจะอยู่ในสถานการณ์วิกฤตสุดๆแล้วล่ะ ถึงได้ให้รางวัลตอบแทนงามขนาดนี้ หัวหน้าหยิบลูกพีชออกมากัดคำหนึ่งแล้วเล่าต่อ ฉันมาคำนวณดูแล้วมีคุณปู่อยู่ด้วย ถ้าอีกฝ่ายคิดจะล่อเราไปติดกับ พวกเราก็คงไม่เจออันตรายอะไรหรอก แต่ถ้าเขาขอความช่วยเหลือด้วยใจจริงแล้วก็ ด้วยวิธีพิษของเจ้าเสี่ยวอาชิงการแก้พิษคงเป็นเรื่องขี้ผง สำหรับพวกเราแล้วนี่มันเหมือนเดินไปเก็บเงินชัดๆ หัวหน้าพูดพลางยื่นแอปเปิลลูกหนึ่งให้สวีชิง เป็นไงล่ะ เสี่ยวอาชิงงานนี้ทำไหม ถึงเจ้าจะเข้าวิหารต่อต้านจันทราไม่ได้ ก็ไม่เป็นไร ศิษย์พี่ของเจ้าคนนี้อยู่นี่ทั้งคน สวีชิงรับแอปเปิลมาคิดดูครู่หนึ่งแล้วก็เห็นพ้องด้วย เขาตั้งใจจะไปดูว่าใช่คนคนนั้นหรือเปล่า ถ้าใช่จริงๆ เขาก็แค่ช่วยแก้พิษให้เสียหน่อย เพราะตอนนั้นข้อมูลคำสาปที่อีกฝ่ายให้มาก็เป็นเรื่องจริง ในเมื่อกินยาพิษของเขาแล้วเกิดปัญหา เขาก็ควรจะไปช่วยสักนิด เมื่อเห็นสวีชิงตกลงหัวหน้าก็แอบดีใจในใจพลางชำเลืองมองรัชทายาทที่กำลังทำสมาธิอยู่ไกลๆ มีระดับสถิตวิญญาณอยู่ด้วย ถ้าไม่เรียกใช้เสียหน่อยคงเสียของแย่ อันที่จริงเรื่องนี้เขายังมีจุดประสงค์อื่นอีก นั่นคือการสร้างชื่อเสียงในวิหารต่อต้านจันทรา ตั้งแต่เข้าร่วมวิหารต่อต้านจันทรา มาหัวหน้าสังเกตเห็นโครงสร้างของที่นั่น และรู้ว่าในวิหารที่เหมือนร้านค้าเรียงรายในภูเขาแบบนั้น ชื่อเสียงย่อมเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง แต่เขาก็ทำใจขายของของตัวเองไม่ได้ จึงคิดจะหาทางลัดสร้างชื่อเสียงจากการช่วยเหลือผู้คนแทน อีกอย่างก็คือท่านปรมาจารย์ตาลจิ๋วคนนั้น หน้าวิหารของเขามีคนมารอทุกวัน จนฉันเบียดเข้าไปไม่ได้ ต้องหาทางสักหน่อยแล้ว หัวหน้าครุ่นคิดแล้วเงยหน้ามองสวีชิงจู่ๆก็ถามขึ้นมา เสี่ยวอาชิงเจ้าศึกษาวิชาคำสาปไปถึงไหนแล้ว พอมีแนวทางบ้างแล้วครับ สายตาของสวีชิงมองไปที่หัวหน้า ก่อนหน้านี้ท่าทางภูมิภูมิใจ และโอ้อวดเรื่องการเข้าวิหารต่อต้านจันทราของหัวหน้าทำให้สวีชิงรู้สึกว่าตนเองไม่ควรบอกเรื่องที่ตนเองก็เข้าวิหารนั้นได้เหมือนกัน เพราะมันจะทำให้ความสุขของหัวหน้าหายวับไปในทันที ไม่เป็นไรคำสาปมันจะไปแก้กันได้ง่ายๆได้ยังไง แต่ถ้าเจ้าพอมีเวลาลองไปศึกษาวิธีทำยาแก้เคราะห์ดูก็ได้นะ หัวหน้าพูดพลางทำตาเป็นประกาย เสี่ยวอาชิงเอ๋ยเจ้าไม่รู้หรอกว่ายาแก้เคราะห์น่ะ มีความหมายต่อคนในวิหารต่อต้านจันทรามากขนาดไหน ที่ฉันบอกเจ้าก่อนหน้านี้ไงว่าในวิหารมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้น มีปรมาจารย์คนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นมา ก็คือเพื่อนสนิทของฉันคนนั้นแหละ สวีชิงได้ยินดังนั้นก็พยักหน้า คนคนนี้ไม่ธรรมดาเลยนะ เขาคืออัจฉริยะด้านการปรุงยาสามารถผลิตยาแก้เคราะห์ออกมาได้จำนวนมาก ฉันเพิ่งมีโอกาสได้รู้จักและพูดคุยกับเขาเมื่อไม่นานมานี้เอง ฉันเลื่อมใสในความสามารถของเขา ส่วนเขาก็ชื่นชมในความรอบรู้ของฉัน พวกเราเลยกลายเป็นเพื่อนซีกัน จากการพูดคุยครั้งนั้นทำให้ฉันได้รู้ซึ้งถึงพรสวรรค์ของท่านปรมาจารย์คนนี้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น หัวหน้าทำท่าทางหวนรำลึกด้วยความซาบซึ้ง บทที่ 1269 ยาอย่ากินมั่ว สวีชิงกระพริบตาปริบๆไม่ได้พูดอะไร เสี่ยวอาชิงเจ้าอย่าเพิ่งท้อยใจไปล่ะ ไม่เป็นไรหรอก ฉันบอกท่านปรมาจารย์ไปแล้ว เขารับปากว่าจะให้ยาแก้เคราะห์ความทุกข์ยากมาเม็ดหนึ่ง เดี๋ยวถ้าฉันได้มาแล้วจะเอามาให้เจ้าลองศึกษาดู เผื่อเราจะถอดสูตรได้แล้วลองผลิตเองดูบ้าง คำพูดของหัวหน้าดึงดูดความสนใจของหนิงเหยียนและอู่เจี้ยนหวูทันที ส่วนหลี่โยเฟยก็มองมาด้วยความอยากรู้อยากเห็น พวกเขายังไม่ได้เข้าวิหารต่อต้านจันทรา จึงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นข้างในบ้าง แต่พอได้ยินคำว่า ปรมาจารย์ และผลิตยาแก้เคราะห์ได้จำนวนมาก ลี่โยเฟยก็แอบเหลือบมองสวีชิงตามสัญชาตญาณ หนิงเหยียนอดใจไม่ไหวจนต้องถามออกมา ศิษย์พี่เอ้อหนิวปรมาจารย์ในวิหารต่อต้านจันทราคนนั้นเก่งขนาดนั้นเลยเหรอครับ ผลิตยาแก้เคราะห์ได้ทีละมากๆเลยเหรอ หลังจากมาถึงดินแดนบูชายันจันทรา หนิงเหยียนกับอูเจี้ยนหวูก็ได้รู้ถึงมูลค่าของยาแก้เคราะห์ผ่านการประกาศจับของสำนักบุปผาหยินหยางแล้ว เมื่อได้ยินคำบอกเล่าของหัวหน้า ทั้งคู่จึงตกตะลึงมาก หัวหน้าเชิดหน้าขึ้นยิ้มอย่างภาคภูมิ ยิ่งกว่าเก่งอีก ตอนที่ท่านปรมาจารย์ตานจิ๋วปรากฏตัว วิหารที่เขาอยู่นั่นสั่นสะเทือนอยู่นานถึง2 เดือนเต็มๆ มีเสียงแห่งมรรคอันสูงสุดแว่วออกมา พวกเพื่อนบ้านที่โชคดีน่ะ แค่ได้ยินเสียงนั้นคำสาปในตัวก็ถูกกดลงได้แล้ว ดังนั้นจึงมีคนเดาว่าท่านปรมาจารย์คนนี้คงจะเป็นคนที่วิหารต่อต้านจันทราเป็นฝ่ายเชิญมาเองกับมือ คำพูดนี้ทำเอาหนิงเหยียนสูดหายใจเข้าลึก อู่เจี้ยนหวูตาโตเท่าไข่ห่าน แม้แต่หลี่โยเฟยก็ยังมีสีหน้าตื่นตะลึง เมื่อเห็นทุกคนเป็นเช่นนี้ หัวหน้าก็ยิ่งเล่าอย่างเมามัน และที่น่าตกใจที่สุดก็คือยาแก้เคราะห์ของเขา ราคาขายแค่ประมาณ1 ใน 10ของท้องตลาดเท่านั้น แถมผลลัพธ์ยังน่าอัศจรรย์ใจคนที่ซื้อไปต่างก็ตะลึงกันทั่วหน้า พวกเจ้าไม่ได้อยู่ในวิหารต่อต้านจันทรา เลยไม่เห็นภาพว่าที่หน้าวิหารของท่านปรมาจารย์น่ะ มีคนมารอคอยอย่างมีความหวังนับร้อยคนทุกวัน ขอแค่ท่านปรมาจารย์วางยาออกมาสักเม็ดเดียว ชั่วพริบตาก็จะมีคนรุมแย่งชิงกันทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มันมา ภาพบรรยากาศตอนนั้นน่ะ อลังการสุดๆไปเลยล่ะ หัวหน้าทอดถอนใจ อูเจี้ยนหวูและหนิงเหยียนใจ สั่นไหว มีเพียงหลี่โยเฟยที่ใจเริ่มเต้นไม่เป็นจังหวะ ยิ่งฟังเขาก็ยิ่งรู้สึกว่าปรมาจารย์คนนี้ดูเหมือนจะเป็นสวีชิงยังไงก็ไม่รู้ สวีชิงคิดครู่หนึ่งแล้วก็แสดงสีหน้าทำเป็นเหลือเชื่อตามน้ำไปด้วย แต่คนดังมักมีภัยเพื่อนรักของฉัน ตอนนี้ก็กำลังกลุ้มใจอยู่เหมือนกัน หัวหน้าไอออกมาทีหนึ่งแล้วถอนหายใจ เพราะยาแก้เคราะห์ของเขาถูกเกินไป เลยไปขัดผลประโยชน์ของคนอื่นเข้า ก่อนหน้านี้ เพราะกระแสเขาในวิหารแรงมาก คนพวกนั้นถึงจะไม่พอใจ แต่ก็พูดอะไรมากไม่ได้ แต่ตอนนี้ท่านปรมาจารย์ไม่ได้วางยาออกมาพักหนึ่งแล้ว พวกที่เสียผลประโยชน์เลย ได้โอกาส ตอนนี้เลย มีข่าวลือเสียเสียหายหายออกมาเต็มไปหมด มีปรมาจารย์ด้านโอสถรุ่นเก่าๆออกมาวิจารณ์กันยกใหญ่ มีทั้งชื่นชมทั้งเหยียดหยาม บางคนก็หาว่าเป็นของเลียนแบบที่มีอันตรายแฝงอยู่ สู้ยาแก้เคราะห์ของจริงไม่ได้ บางก็ว่าที่ท่านปรมาจารย์หายหน้าไปนานไม่วางยาออกมาอีก เป็นเพราะไม่ได้ปรุงเอง แต่ไปขโมยเขามาตอนนี้ของเลยหมดสต็อก ยิ่งไปกว่านั้นยังมีข่าวลือว่าปรมาจารย์คนนี้ต้องเป็นคนของวิหารจันทราแดงแน่ๆ และยานี่อาจจะเป็นยาพิษร้ายแรงที่ซ่อนเร้นมาของพวกวิหารจันทราแดงก็ได้ เล่ากันไปต่างๆ นานา หัวหน้าถอนหายใจยาว อูเจี้ยนหวูและหนิงเหยียนในใจก็เกิดความกังวล ส่วนหลี่โยเฟยนิ่งเงียบ สวีชิงทอดถอนใจเบาๆ เขาไม่ได้เข้าวิหารต่อต้านจันทรามาพักใหญ่แล้ว เรื่องที่หัวหน้าเล่ามาเขาจึงไม่ค่อยรู้ โดยเฉพาะเรื่องการใส่ร้ายป้ายสีของคนอื่น เขายิ่งไม่รู้เข้าไปใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ย่อมเจอลมแรงคำพูดของคนนอกน่ะ ไม่จำเป็นต้องเก็บมาใส่ใจหรอกครับ สวีชิงเอ่ยเสียงเรียบ ถูกต้อง ฉันก็แนะนำเพื่อนรักไปแบบนั้นแหละ และเพราะคำแนะนำของฉันนี่แหละสภาพจิตใจของเขาถึงได้ดีมาก ไม่หวั่นไหวไปกับเสียงนกเสียงกาภายนอกเลย หัวหน้าเชิดหน้าขึ้นด้วยความซาบซึ้งใจในตัวเอง สวีชิงมองหัวหน้าอีกครั้งแล้วพยักหน้า หัวหน้ากำลังจะคุยอวดต่อ แต่ทันใดนั้นนกแก้วที่เกาะอยู่บนเข่าของรัชทายาทก็ลืมตาขึ้น มันกวาดมองสวีชิงและพวกอย่างโอหังแล้วกรีดร้องออกมา พวกเจ้าสุมหัวคุยอะไรกันอยู่ตรงนั้น ไม่ทำงานหรือไง เจ้าหนิวคนนั่นน่ะมันร้อนจะตายอยู่แล้วยังไม่รีบมาพัดให้คุณปู่ของฉันอีก หัวหน้าถลึงตาใส่แต่เมื่อสังเกตเห็นว่าราชทายาทก็จบการฝึกตนในเวลานั้นพอดีเขาจึงถอนหายใจในใจเปลี่ยนสีหน้าเป็นประจบสอพลอแล้วรีบวิ่งเข้าไปหาทันที นกแก้วมองด้วยสายตาดูแคลนแล้วหันไปตะคอกใส่คนอื่นๆต่อแม้แต่พ่อของมันมันก็ยังทำแบบเดียวกันหนิงเหยียนอูเจี้ยนหวูและหลี่โยเฟยได้ยินดังนั้นก็รีบขยับเขยื้อนทำงานทันที นี่คือกิจวัตรประจำวันของทุกคนภายในดวงอาทิตย์ สวีชิงมองภาพเหล่านี้แล้วรู้สึกปลงในใจเขาคิดว่าเจ้านกแก้วตัวนี้ในอนาคตคงไม่ได้ตายดีแน่ๆและความจริงก็เป็นเช่นนั้นหลายวันต่อมาในช่วงที่รัชทายาทพักผ่อนหัวหน้าก็นำหนิงเหยียนและอู่เจี้ยนหวูเดินเข้ามาหาสวีชิง พอมาถึงหัวหน้าก็กัดฟันพูดออกมา ดาบใหญ่เจ้านกแก้วบ้านเจ้าน่ะต้องสั่งสอนให้หนักเลยนะ มันน่ารำคาญเกินไปแล้วหนิงเหยียนพยักหน้าเห็นด้วยอย่างแรงดวงตาฉายแววฆ่าฟันหลายวันนี้เขาโกรธแค้นเจ้านกแก้วที่อวดดีตัวนี้จนแทบคลั่งหลี่โยเฟยก้มหน้านิ่งไม่พูดอะไรเขารู้ว่าเรื่องนี้เขาไม่ควรสอดปากแต่ในใจนั้นเห็นด้วยอย่างยิ่ง เมื่อเห็นดังนั้นอูเจี้ยนหวูก็นิ่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะสูดหายใจลึกสีหน้าแสดงความเจ็บปวดรวดร้าวและร่ายกลอนเสียงเบา บุตรกตัญญูสวรรค์ชังพ่อตรมจิต ใครจะทำอะไรมันก็ตามสบายฉันไม่เห็น เขาก็รำคาญไอ้ลูกเนรคุณตัวนี้จะแย่แล้วเหมือนกัน ช่วงที่ผ่านมานกแก้วมันโอหังเกินไปจริงๆจิกหัวใช้เขาอย่างกับทาสไม่มีความกตัญญูหลงเหลืออยู่เลยอู่เจี้ยนหวูรู้สึกว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปสักวันไอ้ลูกเนรคุณนี่คงจะบังคับให้เขาเรียกมันว่าพ่อแน่ๆดังนั้นทุกคนจึงเริ่มปรึกษากันแต่ไม่ว่าจะอย่างไรเพราะมีรัชทายาทอยู่ด้วยเจ้านกแก้วตัวนั้นก็เกาะติดหนึบไม่ห่างกายยากจะหาโอกาสสั่งสอนแต่ตามแผนของหัวหน้าพวกเขาตัดสินใจว่าจะรอลงมือตอนที่ไปถึงเทือกเขาขู่เซิงแล้ว เวลาผ่านไปเรื่อยๆจนเหลือเวลาเดินทางอีกประมาณครึ่งเดือนจะถึงเทือกเขาขู่เซิงด้วยการประจบประแจงและขออนุญาตของหัวหน้าราชทายาทจึงตกลงที่จะปรับเปลี่ยนเส้นทาง ดวงอาทิตย์เทียมจึงเปลี่ยนทิศทางเล็กน้อยมุ่งหน้าไปยังเขตภูเขาเมฆาขาว ซึ่งก็คือที่ซ่อนตัวของผู้บำเพ็ญในวิหารต่อต้านจันทราที่ฝึกวิชากายาพิษไม่กล้ำกลายคนนั้นนั่นเอง เขตภูเขาเมฆาขาวตั้งอยู่ในมณฑลเทียนสุยห่างจากมณฑลชิงซาไป2มณฑลที่นี่เต็มไปด้วยพฤกษานานาพันธุ์มองจากบนฟ้าจะเห็นพื้นที่สีเขียวขจีเปี่ยมไปด้วยพลังชีวิต สภาพแวดล้อมเช่นนี้ทำให้มีสำนักและเผ่าพันธุ์ต่างๆอาศัยอยู่มากมายและเนื่องจากบุตรเทพของวิหารจันทราแดงได้รับบาดเจ็บสาหัสและต้องกักตัวรักษาการลุกฮือต่อต้านจึงเกิดขึ้นไปทั่วขุมกำลังต่างๆในภูเขาเมฆาขาวจึงเริ่มมีการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติเช่นกัน และในขณะเดียวกันที่นี่ก็เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่วิหารจันทราแดงต้องเข้ามากดดัน เมื่อพวกสวีชิงมาถึงจากระยะไกลเขาก็สัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนจากวิหารจันทราแดงแล้ว หัวหน้าเองก็สังเกตเห็นเช่นกัน ในขณะที่พวกเขายังคงซ่อนตัวและเดินทางต่อไป ไม่นานนักวิหารจันทราแดงขนาดมหึมาก็ปรากฏขึ้นที่ขอบฟ้าไกลๆ มันไม่เหมือนกับก้อนหัวใจที่สวีชิงเคยเห็นครั้งแรก วิหารจันทราแดงที่ปรากฏที่นี่ถูกสร้างขึ้นบนลูกตาสีเลือด ขนาดมหึมา ลูกตานั้นเต็มไปด้วยเส้นเลือดสีคล้ำแผ่พลังในการตรวจจับออกมาในขณะที่เคลื่อนที่ไปก็กวาดสายตาไปทั่วผืนดิน รอบๆลูกตามีอุกกาบาตลอยอยู่จำนวนมาก บนนั้นมีผู้บำเพ็ญอยู่ไม่น้อย แต่ละคนแผ่กลิ่นอายฆ่าฟันออกมา ไม่ว่าจะผ่านไปที่ใดทุกสิ่งทุกอย่างรอบข้างต่างตกอยู่ในความเงียบงัน เมื่อสังเกตเห็นดังนั้นดวงอาทิตย์ที่ซ่อนตัวอยู่ในความว่างเปล่าก็ชะลอความเร็วลง หัวหน้าที่อยู่ข้างในเริ่มมีท่าทีร้อนรน วิหารก็อยู่ที่นี่ด้วยเหรอ หรือว่าร่องรอยของเจ้าคนดวงซวยนั่นจะถูกเปิดเผยแล้ว พูดจบเขาก็รีบหยิบกระจกออกมาเพื่อเข้าสู่วิหารต่อต้านจันทรา ไม่นานนักเขาก็กลับออกมาแล้วรีบพูดกับสวีชิง ฉันติดต่อเจ้าคนดวงซวยนั่นได้แล้ว หมอนั่นบอกว่าตอนที่เขาสิ้นหวังจนต้องส่งภารกิจขอความช่วยเหลือออกมา น่าจะมีใครบางคนที่คิดไม่ซื่อแอบส่งข่าวไปบอกวิหารจันทราแดง ตอนนี้เขาเลยไม่กล้าบอกตำแหน่งที่ซ่อนที่แน่นอนให้พวกเรารู้ พอหัวหน้าพูดจบสวีชิงก็เงยหน้ามองไปยังวิหารจันทราแดงที่อยู่ไกลออกไป และพบว่าวิหารนั้นจู่ๆก็เปลี่ยนทิศทางพุ่งตรงไปยังจุดหมายหนึ่งอย่างรวดเร็ว ดูเหมือนวิหารจันทราแดงจะหาเจอแล้วครับ สวีชิงหรี่ตาลงและเอ่ยเสียงเข้ม หัวหน้าได้ยินดังนั้นก็รีบควบคุมดวงอาทิตย์ให้พุ่งตามไปบนท้องฟ้าทันที โดยเฝ้าสังเกตอย่างใกล้ชิดไม่นาน พวกเขาก็เห็นวิหารจันทราหยุดอยู่เหนือหุบเขาแห่งหนึ่ง ลูกตาสีเลือดขนาดยักษ์นั้นแผ่แสงปีศาจออกมา ล็อกเป้าหมายไปที่หุบเขาเบื้องล่าง จากนั้นแสงสีแดงสายหนึ่งก็ระเบิดออกมาจากลูกตานั้น เส้นเลือดสีเลือดนับไม่ถ้วนเปล่งแสงวาบ รวมตัวกันเป็นตราประทับอักขระร่วงหล่นลงสู่หุบเขา แผ่นดินสั่นสะเทือน เลื่อนลั่นหินผาแตก กระจายหุบเขาพังทลาย ลงในพริบตา ฝุ่นควันคลุ้งกระจายไปทั่วในขณะเดียวกัน พื้นดินที่เคยเป็นหุบเขาก็ยุบตัวลง เผยให้เห็นรูโหว่ขนาดใหญ่ ภายในนั้นปรากฏเป็นถ้ำใต้ดิน ตรงใจกลางท่ามกลางหินและดินที่ร่วงหล่นลงมา มองเห็นแท่นบูชาแห่งหนึ่งลางบนนั้นมีคนนอนอยู่ดูเหมือนพยายามจะดิ้นรน แต่ไม่มีแรงขยับเขยื้อน บนตัวเขามีหมอกพิษจำนวนมหาศาลแผ่กระจายออกมา โดยเฉพาะรอบๆแท่นบูชาจะเห็นกองเลือดสีดำเป็นจุดๆบางจุดก็แห้งกรังบางจุดก็ยังสดใหม่เห็นได้ชัดว่าคนคนนี้อยู่ที่นี่มานานแล้ว และไม่รู้ว่ากระอักเลือดออกมามากแค่ไหน เมื่อสวีชิงเห็นเช่นนั้นในใจก็ถอนหายใจยาว เขาจำพิษของตัวเองได้